สวัสดีจ้า คลิปนี้จะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาแชร์ printer error โค้ด 11B ก่อนอื่นเรามาเปิดโปรแกรม Notepad ขึ้นมาก่อนนะ จากนั้นใส่โค้ดตามนี้ เดี๋ยวจะเอาใส่ไว้ใน description ให้ พอใส่แล้วกด Save As ตั้งชื่อแล้วตามด้วย .reg เสร็จแล้วปิดโปรแกรม Notepad ได้เลย เราจะมีไอคอนใหม่ขึ้นมา จากนั้นกดรันโปรแกรม แล้วจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้เรากด Yes ลองแชร์ปรินเตอร์ใหม่อีกครั้ง ถ้าไม่ได้ลอง restart เครื่องใหม่หนึ่งครั้งนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ บ๊ายบาย